สบายดีสบายดีเห็นนกกินบ่มาเบิร์นพันซฟีมมอหยพี่น้องเลยเนาะทางยงชายซอยจุซอยจุ่กินเป็นยู่บ่กินเป็นยูงบ่เบิดแล้วมีแนวข้าวอแล้วมีข้าวดูเสื่้งว่าคืกินแนมปลากิพี่น้องเลยเนาะซจุกะหู แสดงว่าอยู่พุ่นกินประจำด้วนี่ประจำจุวิศานเดี่ยวแทะเขาวนนี้แหละก็เลยมาทางลาวอ่ะก็เลยหู้าันเนาะก็เลยกินเต็มพี่น้องเลยซอยจุเป็นกะจั๊กพี่น้องถ้าท้องมีกินอยู่บวันนี้กินบ่โอ้ยโบเคยกินโอ้สู้ป็นอะไรนะพี่น้องโบเคยกินนะอ้ายเป็นไทยนะคนไทยนะเป็นมากินมเกลีวซอยจุคนน่ะ ไอ้ก้าชิดเนี่ยเรากินได้อยู่วะถ้ามีแบบนี้อ่ะอืออีกคนหนึ่งกินอีกคนหนึ่งบ่กินเดียวอีสุย่าห้ามเด้อเวลาไปอยู่ใกล้กันเด้ออย่าห้ามเลยเรากินเนี่ยอย่าห็นย่ารอไม่กินเลยวสยจุอ่ะโมห้ามดิโดยโดยได้แต่คนมากเนาะ มีเห็อาหารยำเทียนเทียงเลยเนาะชูรสก็บบมีบอเพราะว่าเป็นยัง้ิวข้าจักมี่จะน้ำปลาจน้ำปลาโดยโดยผมเป็นยังเวตลาดมแปน้ำปลาน้ำปลาินเกลือคุณอาเคย่น้องกับเพื่นเห็ดารกินบ้านๆเลยเคยไปลองมเคยเห็ดกินเนาะอต่ตรงนี้สู่แลราไ่ได้รัเหกินบึง

Đi đây là tất cả mọi người đã mời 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 phải mời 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 Chú, mời chú, mời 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 chú mời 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 ไอ้เด้เนียกวนน้ามะขาวไมมลูกน่ละกวนหน้าม้าขาวไม่พอเนี่ยเนี่อยู่กับเบียนเนีเออนี่แหลามาพี่น้องเลยมาพี่น้องเป็นไรี้พี่น้องลอยมือี้อสองมือนี่ตว่าเสียงหน้าเพื่อน นะลอยดูให้สบายเลยจ้าขอบใจหลายะไปบม่อายกันได้เห็นยังกดเห็นเดี๋ยวมนถ่ยแม่นยุ่งโม่ไอ้ได้เนาะโอยๆๆโม่หายไอ้เนาะตามสบายได้ถ้าอายก็อยู่ต่อไปกันยายฮอดมือเลยเนาะอันนี้ก็มาครบทั้งป้าทั้งลุงเลยคุณอ่ะเนาะยายยังโมมี่โมีแล้วให้อายแล้วนี่นะอายเนาะกลับมามันก็อยู่กันแบบคืนคืน ไอ้ช้อยตาววันนี้โอ้ช้อยลาบตัว oh, เสเียงว่าไอ้เพิ่งนี้ฐานดเอ็ดเรื่องเอ็ดกินเนา,นาะเ,เ,เคยเป็นอันกุ๊กมาก่อนมอดด้วยอย่างไรเคยเป็นไอ้กุ๊กทหารเป็นแพท<อ>ย์ทหารโอ้โดยใจหอนเห็ดลวนเลี้ยวฟุตเป่าบ๊มเนี่ยไม่ไม่เพราะว่าแพททหารเนาะมุกบ่เนี่ยมนมุกก็ยืนข้ามเอวเท่ากันเขาแข่ง ได้แต่กรบอกหน้าปู้บอรับซอยเนื่อยชิ้ซอยิ้นนี่ยบพี่น้องเบื้งขัาเนาะพี่พ่อรออู่ลูกงฮ้ยิ้มจงงอกรดูราหพี่น้ออยายกินข้าวนน้ำล้เจียนนนีเ็้ใส่ชสืงามเี่ย่ใสน้ามัเยนนี่ นั่นกางเกงไงยมุกนุ่งในบกก้างเกงยียนสีดำนั่นพ่น่าพี่น้องใคเพนอกนกันพี่ใส่หล <ะ S 2> <คน S 1> อดขน<ล>นวนให้กระเป๋านั่นปีนี่ไหมกกิน้ห้างออกไปด้ไหกินนี่บอกเซาปีเนี่บอกเมื่อพี่ขาดไกลหน่อยอกลัวไปก่อนง่ายเป็นก็ถน,นัดเรื่องทำ อาหารเป็นพี่น้องเราเคยเป็นกลุมทออาหารมาก,ก่อนเนาะโดยมื่อนี้เป็นกันได้เออหีบชับน้อยหนึ่งก็ได้เห็นแบบเึ็นซสนเนาะถนัดจริงๆมึงเนี่ยึงเท่าแหละเชี่ยพี่กับปินพวกมาเพี่ยพี่กับปิ้นมา สูฝีมือเลยพี่น้องเลยแต่ปกตินี่คนอยู่ในบ้านเนาะมาเห็ดอันนี้เค็งมาเห็ดอันนี้ตัวโอเคโอเคโอเคกินได้กินเลยแสดงว่าเพิ่นนี่มุกเสียวซาดมาโดนพี่น้องเลยใส่ลายดีบ่ะใ่ไหมนี่ใส่เบอรเกียร์นึงอันนี้เยอะเลยพี่น้องเลยเป็นเกียร์ก็ไม่ยังเนาะ พ่อแม่พี่น้องให้กำลังใจเพื่อน,นเนาะเพราะมื่อนี้เพื่อนมาตามหาความหักเพื่อนเหมพี่น้องเลยเพราะว่ามื่อนี้เป็นวันสำคัญของเพื่อนทั้งสองคนพ่อแม่พี่น้องเนาะ,ะให้อเอฟซีของเราติดตามรับชมเบืองก่อนพ่อแพี่น้องว่าคลิปมันจะออกมาเป็นแบบใดพ่อแพี่น้องหรือว่าเป็นเสียแบบใดเนาะมื่อนี้เนาะเราจะให้หูเดือนหูดาวพ่อแพี่น้องเพราะว่าชาวตัวดีเป็่อนก็นลอคอย ถ้งอายุเบิ้งเรอคอยมาเป็นปีแล้วคอยพ่น้องเลยเนาะเรื่องโอกาสแบบนี้คอยพี่น้องเลยทีเป็นจริงหรือว่าสโบเป็นจริงขอให้เอฟซีของฮอบติดตามเบิ่งเลยคอยพี่น้องเลยเนาะพระเอกกับนางเอกคอยพี่น้องเลยนั่งคู่กันเนาะแต่ชาตุมินี่เป็นคู่เป็นคู้ผู้่วยพี่น้องมาวยชาตุมเป็นผู้ให้กำลังใจว่ ให้พวยกำลังใจพวยพี่น้องเลยลวกก็ได้จ้าลวกพากันเอาไปลวกไว้เอืาโดยโดยนเนาะหลุดนเมา่เปเมาวะาปกติเจ้าว่าจะเมาได้หลุดเออ เรือใจวะใจวะเ่นว่าเห็นใจแจวเออโดยโบเมาเนาะแต่ปกติชาวต้องมีคีวไทยคือยังเมาเนาะเัน่ยเมาเน่ยเมาเมก็ยิ้มแย้มมาคือหน้าผูอโดยโดย้แก่เห่แม่นแม่หน้าผู้ชายมันดังพี่ มาเห็นแล้วเบรย์้มาฮอดบ้านเพื่อนเลยขาสีอยู่ได้บ่อปอยู่มธรรมชาติแบบธรรมชาติแบบนี้อยู่เราือว่าธรรมชาติแบบเป็นเมืองเขาเนาะโดยเวลากันการสีมาเห็นกีการทางเงาข้เลยโอ้ยจากเปลือกที่ดอกเบิ้มส้มแบบอยู่ธรรมชาติแบบบรรยากาศแบบดีๆเนาะก็ต้องแบบนี้คื่อว่านะ ถ้าวันนานมาปีหนึ่งมาสักหนหนึ่งมันก็เป็นเรื่องที่สนุกเนาะที่มว้วนที่ซื่นเขาว่าเนี่ยเมนแบบสงการอะไรประมาณปีใหม่มาจักครั้งหนึ่งเนาะแบบนมีขัดอืมเฮ้ยแม่นแม่แม่แล้วลาธงมีไปพวกนี้ก็แต่ต้องมาต่อพาสะปอร์ตแล้วลาธงมีทุกเดือนจะต้องมาเนาะเบมือให้ซองเดือนเออซองเดือนแม่ซองเดือนมาครั้งหนึ่ง สบายมาผู้เลียวแล้วเมื okay, ่อเนี้ยดอกไปยี่ปุ่นกันมีเงินกับเสีดเอ็มอายูโดนเมนโดนเมนอยู่เอ็มยุก็อยู่ละเป็นปีแล้วเนาะจ็ดปีอ่ะเอ็มอายุคนน็้ปีพท่านั้นเนาะขวบปีพคนนี้ขวบปีก็ได้ต่อไม่อีกโดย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 ก็ดีอ่ะทา้งหลายเพื่อนกับานัแล้วก็เพื่อนว่าชอบบรรยากาศแบบนี้เพลนพี่น้องเลยเนาะ ก็เป็นกำลังใจเพื่อนในเพื่อนพี่น้องอ่าครูหักคนนี้จะสมหวังเพื่อนพี่น้องเลยดว่าบทสมหวังกันภายในมือ้อนี้นะว่าเพื่อนพี่น้องเนาะเป็นทำอาหารการกินแล้วก็ที่ได้ตกลงกิจจาเรื่องที่เทาคุยกันไว้เพื่อนพี่น้องเลยเนาะก็สิค่อยเจอกันในคลิปหน้าเด้อเพื่อนพี่น้องว้าวสบายกันเนาะจ้าวสบายดีเด้อโอ้ย